โอเคท่านผู้ชมก่อนที่จะไปดูคลิปนี้ ผมก็ขอแนะนำเพจ James ch ที วี ท่านผู้ชม วี สอง นะสำหรับคนไหนที่ยังไม่เข้าก็สามารถกดเข้าได้เลยที่ใต้ล่างคลิปนี้นะท่านผู้ชม แล้วก็หรือว่าถ้าขี้เกียจที่จะกดใต้ล่างคลิปนี้สามารถค้นหาได้ที่ ช่องข้อความของ Facebook นะ เขียนว่า เจ ซี ที ดอท จี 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 โอเค ในเพจเพจนี้จะแจ้งเตือนเกี่ยวกับ YouTube หรืออะไรต่างๆที่ผมจะลงหรือวันที่ผมไม่ลงคลิปหรือผมหายไป ก็จะมาแจ้งไว้ที่เพจนี้ ก็ขอความร่วมมือท่านผู้ชมให้เข้าเพจนี้เยอะๆกันด้วยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่มดูคลิปกันเลย โอเคก็สวัสดีเรา จี ที เอ ทุกท่านกันด้วยนะครับ อยู่กับผม James ซี เอส ที วี กันอีกเช่นเคย และในวันนี้ผมก็จะมาสอนท่านผู้ชมสอบ whitelist นะ ตามคำขอเลย แต่วันนี้พี่จะมาสอนท่านผู้ชมสอบ whitelist กันเลยนะ คือขั้นตอนแรกก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากนะ ให้ท่านผู้ชมกดไลค์คลิปนี้และกดติดตามด้วยนะ ขอคนละหนึ่งไลค์และหนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ อ่า แล้วเสียงผมอาจจะแปลกๆหน่อยนะ คือเริ่มจะเป็นไข้นะท่านผู้ชม โอเค ขั้นตอนแรกเราก็มาอยู่ที่หน้า Facebook ใช่ไหม คือเราต้องไปเพจนะท่านผู้ชม เพจ เพจ นั่นแหละนะท่านผู้ชม โอเค ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมเขียนว่า MTA Mahachon Roleplay ท่านผู้ชมนะ ก็จะเป็นเพจนี้เลย นี่เลยนะท่านผู้ชม เขียนตามผมเลย ไม่งั้นผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้ ไปกดกันเอา อ่า รอแป๊บหนึ่งนะท่านผู้ชม คือ เน็ตช้าหน่อยนะ เข้าไปเพจเลย เข้ามาหน้าเพจนะท่านผู้ชม โอ้โห นี่กระโจก เดี๋ยวรอแป๊บ อ่า มาแล้ว ให้ท่านผู้ชมสังเกตที่คำว่าสนใจสอบ whitelist นะท่านผู้ชม กดถาม ปึ๊บ ผมเคยติดต่อแอดมินไปแล้วนะท่านผู้ชม นี่ไง อ่า นี่นะท่านผู้ชม อ่า ให้ท่านผู้ชมกดลิงก์ตัวแรกนะท่านผู้ชมนะ กดไปหนึ่งที นี่เลย ผมก็จะเด้งมาหน้านี้นะ ผมขออนุญาตกดไปอันที่สองนะ จะได้มีสองลิงก์ โอเค อ่า เดี๋ยวเรามาดูกันก่อนเลยสำหรับคนที่ต้องอ่านกฎนะ กฎ roleplay คือตัวนี้ท่านผู้ชม เนี่ย กฎนี้เลย อันสามไม่เกี่ยวนะ เพราะว่าเขาย้ายมาที่อันสองหมดแล้ว นี่นะท่านผู้ชมนะ ท่านผู้ชมมาดูกฎที่นี่นะ อย่าลืมมาอ่านกฎด้วยนะเนี่ย กฎพื้นฐาน roleplay ไอ ซี คืออะไร โอ ซี คืออะไร เอ็ม จี พี จี ดี เอ็ม ดี บี เอส เค เนี่ยเนี่ย มาอ่านให้หมดเลยนะท่านผู้ชม เนี่ย คิว จี อาร์ เค เอ็น เจ เนี่ย นี่คือกฎระเบียบของเมืองนี่แหละนะ Mahachon Roleplay นะผู้ชม ผมก็จะรีบไปเร็วเลยแล้วกันนะ เออ เพราะว่าผมรู้ว่าคนดูรีบนะ ก็ขั้นตอนการสอบ whitelist ก็ให้ท่านผู้ชม เข้าเกมให้ได้ก่อนนะ คือมีเขาเรียกว่า อ่า ไอตัวนะ ไอ พี Serve ใช่ใช่ ไอ พี Serve นะ โอเค ขออนุญาตไปที่หน้าเกมก่อนเลยแล้วกัน แล้ว ไอ พี Serve ผมจะทิ้งไว้ใต้ล่างคลิปนี้เช่นกัน โอเคนะผู้ชม แล้วก็มาอยู่ที่หน้าเข้าของ อ่า มหาชนนะท่านผู้ชมนะ โอ้โห เด้งรัวๆเลย ดึงกันเลยทีเดียว โอเค แล้วก็มาอยู่ที่หน้าเข้าของมหาชน ให้ท่านผู้ชมกด เอฟ แปด นะ อยู่ที่ตรงหัวคีย์บอร์ด ข้างบนนะ จะเป็น เอฟ แปด ติดกัน ไม่ใช่ F บวกแปด นะ เอฟ แปด โอเคปะ โอเค ให้กดไปนะ ก็จะเจอหน้านี้ขึ้นมาสำหรับคนที่ไม่ขึ้นนะสำหรับคนที่เคยสมัครแล้วก็มันจะไม่ขึ้นนั่นแหละแต่ถ้าคนที่สมัครใหม่ให้กดคำว่าสมัครนะ มันจะขึ้นทางด้านขวานะผู้ชม อันบนสุดเลยให้ท่านผู้ชมก๊อปไปวางนะ โอเค ถ้าใครที่ไม่ขึ้นก็ให้เขียนตามผม serial นั่นแหละนะผู้ชมนะ ใช่ เขียนตามนี้เลย ผมอาจจะซูมให้นะ โอเค กด enter ไป นี่นะท่านผู้ชมนี่คือ serial ของผมนะ นี่เลย เดี๋ยวขออนุญาตก๊อปแป๊บหนึ่ง ก๊อปก๊อป ปึ๊บ อ่า นี่นะท่านผู้ชม ปึ๊บ อ่า กดปิด เอฟ แปด ไป แล้วก็ไปหน้าที่ Google คือท่านผู้ชมคงสงสัยใช่ไหมว่าทำไมผมต้องเปิดหน้าสองแท็บไว้พร้อมกัน ก็คือการสอบ whitelist เราต้องมาไว้อ่านเนี่ยท่านผู้ชม หน้านี้ไว้อ่านนะท่านผู้ชมนะไว้อ่าน เพราะว่าคำตอบทุกคำตอบอยู่ที่นี่หมดเลย เช่น ไอ ซี คืออะไร ท่านผู้ชมก็ต้องตอบตาม ที่เขาถาม คือห้ามตอบแบบนี้นะ เพราะท่านผู้ชมอาจจะมีสิทธิ์ไม่ผ่านได้ ท่านผู้ชมต้องตอบตามที่ท่านผู้ชมเข้าใจ อะไรประมาณนี้ ก็ให้ท่านผู้ชมกดคำว่าสอบ whitelist ไปนะ รอแป๊บนึงท่านผู้ชม คือ โอ้โห หน้าจอ ทำไมกดไม่ไปอ่ะ อ๋อ นี่ไง ขอโทษท่านผู้ชม ขอโทษ ขอโทษ โอเคนะ ให้กดเริ่มสอบท่านผู้ชม ปึ๊บ นี่นะ ให้ท่านอ่านดีๆนะท่านผู้ชมนะ ห้ามก๊อป คำตอบเด็ดขาด ให้พยายามอธิบายด้วยตนเอง ห้ามก๊อป ไม่งั้นจะปัดตกทันที เห็นไหมท่านผู้ชม การก๊อปคำตอบคือการก๊อปประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ ห้ามก๊อปมาเด็ดขาด ต้องทำความเข้าใจด้วยตัวเอง ข้อไหนตอบไม่รู้ จะตกทันที คือท่านผู้ชมห้ามเขียนคำว่าไม่รู้นะ เช่น อ่า อย่างเงี้ย อ่า ไม่รู้ เนี่ย แล้วกดส่งไป ไม่ได้นะท่านผู้ชมนะ คำถามข้อแรก ทำไมคุณถึงอยากเข้าเป็นส่วนหนึ่งของประเทศมหาชน ท่านผู้ชมก็ตอบไปตามท่านผู้ชมแบบ ทำไมถึงอยากเข้านะ อ่า เช่นผมยกคำตอบให้นะ คือ อยากไปเปิดโลกใหม่ อะไรวะเนี่ย อยากลองเล่นเซิร์ฟเซิร์ฟนี้ดูอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชมนะ เราไปดูข้อถัดไปแล้วกัน จุดไป คำถามต่อไปนะท่านผู้ชม เอาหมุนติ้วๆเลย ใจ โอเคมาแล้ว ชื่อที่จะใช้ในบทบาท ไอ ซี ไอ ซี คือ เขาเรียกว่าตัวละครในเกมหรือบทบาทในเกมนะท่านผู้ชมนะว่าท่านผู้ชมจะใช้ชื่ออะไรนะ อ่ะก็แล้วแต่ท่านผู้ชมเลยแล้วแต่ความเหมาะสมชื่อและนามสกุล ไม่ต้องใช้ชื่อจริงๆของเราก็ได้นะแต่ว่าใช้เป็น อ่าสมมติอ่า พี่ชื่อเจมส์ใช่ไหมอ่ะพี่ก็ใส่เจมส์ส่วนนามสกุลพี่เอาเป็น ซี เอส ที วี อ่ะคือชื่อช่องพี่ประมาณเนี้ยเข้าใจปะ น่าจะเข้าใจอ่ะนะโอเคไปข้อต่อไปเลย จัดไป ปึ๊บอ่ะอายุ โอ ซี โอ ซี คืออะไร โอ ซี ก็คือนอกเกมที่ไม่เกี่ยวกับเกมก็คือตัวเราในปัจจุบันที่เราพูดอยู่ คือตอนนี้พี่ก็สิบห้าอ่ะสิบห้าเราก็ใส่อย่างเงี้ย สิบห้าปี แป๊บนึง โอเค สิบห้าแล้วเขียนว่าปีประมาณนี้เลยนะ ใช่แล้วกดคำว่าต่อไปโอเคบทบาทตัวละครที่จะเล่นในประเทศเช่นนิสัยบุคคลส่วนตัวบุคเอยบุคลิกส่วนตัว คืออะไร ใช่ไหม ก็คือประมาณแบบว่า บทบาทตัวละครที่เล่นในประเทศเช่นเอ่อ ผมอนุญาตคิดแป๊บหนึ่งนะพอดีผมไม่ได้เตรียมอะไรมาแต่ว่าคือจะมาตอบสดๆเลยแล้วกัน ผมยกตัวอย่างให้เป็น ไม่หัวร้อนง่ายโอเคไม่หัวร้อนง่าย ไม่หัว ร้อน ง่าย อะไรประมาณนี้นะ อ่าประมาณนี้เลย ไม่หัวร้อนง่ายก็ประมาณนี้หรือจะใส่อะไรเพิ่มเติมอีกก็ได้ถ้ากลัวไม่แน่ใจนะ ต่อไป ความเป็นมาของตัวละครอธิบายความเข้าใจความเป็นมาของตัวละครคืออะไรใช่ไหมก็คือ เช่นตัวละครนี้ มันเกี่ยวข้องอะไรกับเราอ่ามันมาจากประเทศอะไรพวกนี้แบบเราอย่างเช่นเออโปแลนด์อะไรเงี้ยแบบมา จาก ประเทศ โปแลนด์เขียนถูกป่าวะ เขียนผิดขออภัยนะผู้ชม พอดีไม่ได้ศึกษาอะไรมาเลย อ่าแล้วก็ อะไรวะแป๊บนึงมันมันจะมีอีกข้อหนึ่งเดี๋ยวท่านผู้ชมรอแป๊บนึงรอแป๊บนึง ก็ในข้อนี้ก็จะมีการตอบสองข้อประมาณนี้นะที่ผมไปถามแอดมินมา ก็คือมาจากประเทศอะไรใช่ไหมเราก็ตอบไปตามที่ตัวละครนี่มาอ่าสมมติประเทศอะไรก็ได้ช่างมันสมมติสมมติไปเออมาจากอังกฤษโปแลนด์ประเทศไทยอะไรก็ได้แต่พี่ตอบเป็นประเทศไทยนะ อ่าแล้วก็ ข้อต่อไปที่คือที่ต้องตอบก็คือ เออ ประมาณแบบว่า เหตุผลที่สร้างตัวละครนี้นะก็ เหตุผลที่สร้างตัวละครนี้ เหตุผล ที่สร้าง อาจจะพิมพ์ช้าหน่อย ตัว ละคร นี้ เหตุผลที่สร้างตัวละครนี้ก็คือตอบไปว่าพี่ยกตัวอย่างละกันเหมือนกับตัวเองเออเหมือนกับตัวเองครับผู้ชม เพราะแบบ เหมือน กับ ตน เอง อะไรประมาณนี้นะเขียนผิดขออภัย ก็กดข้อต่อไปเลย คุณเป็นผู้เล่นใหม่หรือผู้เล่นเก่า ก็สำหรับคนที่เคยสอบไปแล้ว แต่ว่าสอบไม่ผ่าน ก็ก็ยังเป็นผู้เล่นเก่าอยู่นะ เอ้ยผู้เล่นใหม่อยู่นะ ก็สำหรับคนที่มาใหม่ก็ตอบเป็นผู้เล่น ใหม่ไปนะ ก็ก๊อปก๊อปลงมานะ ก็คือสำหรับคนที่เคยสอบไปแล้วก็ แบบสอบ แล้วเคยเข้าเกมไปแล้วแต่ว่ารหัสหายหรืออะไรก็มาสอบใหม่อะไรประมาณก็ตอบว่าเป็นผู้เล่นผู้เล่นเก่านะอ่าแบบเคยเข้าเซิร์ฟไปแล้วอะไรเงี้ย ก็ข้อต่อไปเลย มีความเข้าใจในกฎ roleplay และกฎประเทศมากน้อยแค่ไหน หนึ่งถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ สำหรับคนที่ไม่ค่อยเข้าใจก็ตอบไปสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้นะ หรือ หกสิบ แต่พี่ตอบไป เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ เออเพราะพี่นั่งหาข้อมูลสองชั่วโมงเว้ย คนดูต้องเข้าใจใช่ปะ โอเค พี่จะตอบเป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะ คนดูนะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ตอบไป เออตัวเปอร์เซ็นต์อยู่ไหนวะ ไม่มี อ่ะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่อไปเลย ไอ ซี คืออะไร นี่ไงที่ผมบอกนะ ท่านผู้ชมว่า ไอ ซี ไอ ซี คืออะไร ถ้าท่านผู้ชมตอบประมาณนี้นะ เออก็คำว่า ไอ ซี ลงมาเพื่อความชัวร์นะ แอดมินจะได้ เนี่ยก็คำว่าคือมาด้วย ปึ๊บ อ่ะ ไอ ซี คืออะไร ให้ท่านผู้ชมมาอ่านที่นี่นะ หรือสามารถกดที่ตรงเนี้ย แล้วก็มา เอาคำถาม ไป ค้นหาได้นะ ว่า ไอ ซี คืออะไร โอ้เน็ตช้ามากเลย นี่นะ ก็ประมาณนี้เลย ก็ให้ท่านผู้ชมอ่านนี่นะ ก็ผมจะขอลัดขั้นตอนไปเลยละกันนะ ไอ ซี คืออะไรอย่างเงี้ย กดไป โอ ซี โอ ซี คืออะไร โอ ซี ก็คือในชีวิตจริงของเรานั่นแหละนะ คือนอกจากเหนือจากเกมอะไรประมาณนี้นะ ก็ให้คนดูมาอ่านเอาละกันนะ โอเค กดปุ๊บมั่วไป นะ การนำบทบาท ไอ ซี และ โอ ซี มารวมกันเรียกว่าอะไรพร้อมยกตัวอย่างอย่างน้อยสามข้อ เดี๋ยวผมขอหาให้แป๊บหนึ่งนะ การนำบทบาทมาใช่ไหม เอา ท่านผู้ชมก็ลองเลื่อนๆหาดูนะ อ่าเนี่ยเนี่ย เอ็ม จี ท่านผู้ชมนะ ให้ท่านผู้ชมตอบไปว่า เอ็ม จี นะ เนี่ย ของเราบัตรหรือตัวมาใช้รวมกัน ก็ให้ คิดอะไรก็ได้นะ พออ่านก็ตอบไปว่า เอ็ม จี ท่านผู้ชมนะ เอ็ม จี แล้วก็ใส่ชื่อจริงไปด้วย แล้วก็คือ คืออะไรก็ตอบต่อไปนะ โอเค เราไปข้อต่อไปเลย พี จี คืออะไร พี จี อะไร พี จี ก็ ก็ตอบประมาณว่า พี จี อ่าขออนุญาตหาแป๊บหนึ่งนะ คือ แอดมินไม่ทำการเรียงมาทีละตัวนะ แอดมินทำการแบบสุ่มขึ้นบนขึ้นบนอ่ะ คือประมาณนี้ให้ตอบประมาณนี้ อันนี้คือยกตัวอย่างนะ ไม่ต้อง ตอบแบบ แบบประมาณยังไงล่ะ ผมอาจจะพูดงงๆนะท่านผู้ชม เพราะว่านี่มันก็ประมาณหกโมงห้าสิบสาม ใช่ อ่ะ ประมาณนี้เลย แล้วก็การตอบสามข้อคือประมาณไหนนะ คือการยกตัวอย่างมา ก็ประมาณหนึ่ง สอง สาม ประมาณนี้นะ แล้วก็ ตอบตอบตอบไปนะ ประมาณนี้เลย อันนี้ก็ทำอย่างที่ผมบอกนะ อาร์ เค คืออะไร ก็มาที่หน้านี้เหมือนเดิม อาร์ เค คืออะไรล่ะ หาสี่รออะไร นะ อาร์ เค คือการฆ่าล้างแค้นโดยที่ไม่มีบทบาท หรือฆ่าเพราะว่าเข้ามาฆ่าเราอะไรเงี้ย เดี๋ยวแป๊บนึง อ่านมั่วอ่านว่าฆ่าเพราะว่าเขามาฆ่าเรานะ ก็ให้ท่านผู้ชมดัดแปลงอะไรต่างๆในนี้ เช่น เออเอาคำว่าโดย อะไรประมาณนี้ออกอะไรประมาณนี้ก็ได้ดัดแปลงไปให้มันไม่เหมือนกับตัวอย่างมากเกินไปนะ เพราะว่า เดี๋ยวแอดมินเอาตกนะ ตอบหลายรอบนะ ได้แล้วก็ข้อนี้ก็ขออนุญาตผ่านเลยแล้วกัน เนี่ย ดี บี คืออะไร ดี บี ก็คือ การที่ แบบหนึ่ง เป็นการสร้างความเสียหายหรือ damage กับผู้อื่นในขณะที่ อยู่ในยานพาหนะ ก็คือการขับรถชนหรือว่า ประมาณขี่รถสังหารผู้เล่นการทับผู้เล่นนะ โดยใช้ยานพาหนะ ก็จะ ประมาณนี้เลยนะ ก็ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน ดี เอ็ม คืออะไร ดี เอ็ม ไม่ใช่ไลท์ทักนะผู้ชมใจเย็นนะ ไม่อนุญาตให้ฆ่าผู้อื่น และ เอ็น พี ซี โดยที่ไม่มีสมเหตุสมผล คือเซิร์ฟ เอ่อ เซิร์ฟมหาชนจะมี เอ็น พี ซี เดินใน map เลยนะ ผมไม่รู้ว่าตอนนี้เขาเอาออกยัง แต่ว่าแต่ก่อนนะมีนะ เอ็น พี ซี ที่ไม่ใช่คนเล่นจริงๆ แต่เป็นตัวละครบางตัวที่เดินในเซิร์ฟ นะ ก็ใครเจอก็ฝากคอมเมนต์ไว้ด้วยแล้วกัน เพราะผมก็ยังไม่เจอนะ เจอแต่คนจริงๆอ่ะ เต็มเซิร์ฟเลย ประมาณร้อยกว่าคนนะ ก็เกือบจะเท่า ดี วี เอส เลย แต่ ดี วี เอส เกรียนเยอะ ใครที่เล่น ดี วี เอส พี่ขออย่าเกรียนได้ไหม เออ อะไรประมาณนี้ โอเค เราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะ ขออนุญาตข้ามเลยแล้วกัน คืออะไรพร้อมยกตัวอย่างนะ ก็ตัวอย่างก็ยกมาสักหนึ่งข้อหรือสามข้อก็ได้นะ แล้วแต่เลยเนี่ย เอส เค คืออะไร เอส เค ก็คือ การฆ่าคนในสถานที่ห้ามฆ่า รวมถึงการฆ่าในตอนที่เขาโต้ตอบไม่ได้ เช่น โดนแช่แข็ง โดยที่มีบทบาท รวมไปถึงการฆ่าที่จุดเกิดก็คือ ในมหาชนต่อให้ท่านผู้ชมอยู่ที่จุดเกิดก็โดนตีได้นะ ไม่เหมือน เออ ไม่เหมือนของ ดี วี เอส ดี วี เอส จะทำ safe zone ใช่ไหม safe zone ที่จุดเกิดตรงสนามบิน แต่นี่ท่านผู้ชม จะไม่มี safe zone เลยนะ คือ ต่อให้ท่านผู้ชมยืนในที่ที่เกิดครั้งแรกก็สามารถตีตายได้นะ โดนตีตายได้เลยนะ เพราะฉะนั้นทำอะไรก็ระวังด้วย ก็เนี่ยประมาณนี้เลย ก็เอาไปก๊อปๆลงนะผู้ชมก็เหมือนกับที่ผมบอกว่าเออไออะไรคือนั่นแหละสามข้อก็ทำเหมือนกันเลยนะ คืออะไรแล้วก็หนึ่งสองสามแล้วก็ตอบต่อไปนะท่านผู้ชมนะ โอเค เอ็น เจ เอ็น เจ คืออะไร เอ็น เจ ก็คือเนี่ย เอ็น เจ แป๊บนึง ผมก็ลืมเหมือนกันว่าว่าผมก็มาศึกษานี่ เอ็น เจ เป็นการ ที่ผู้เล่นท่านหนึ่งจอดรถอยู่ดีๆ แล้วมีผู้หญิงท่านหนึ่ง อ๋อ ประมาณคือ การขโมยรถนะท่านผู้ชมนะ ก็คือ เหมือนกับใน ดี พี เอส เนี่ยที่แบบเราจอดรถเฉยๆใช่ไหมแล้วมีคนมาดึงประตูรถแล้วเอาเราลงจากรถแล้วก็ทำการขับรถหนีนะ แต่ตอนนี้ ดี พี เอส ก็ ล็อกรถระยะไกลไม่ได้แล้วนะ ท่านผู้ชมก็ต้องล็อกรถดีๆแหละ หรือนั่งไงแล้วก็กด ไอ ล็อกรถซะเขาจะได้ดึงไม่ได้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปดูข้อต่อไปกันเลย ก็ขออนุญาตข้ามอีกแล้วนะ คิว จี อ๋อสำหรับท่านผู้ชมที่ อ่านในนี้ไม่เข้าใจก็สามารถมาค้นหาที่อื่นได้นะ เนี่ย คิว จี คือการออกเกมหนีบทบาทของผู้เล่นก็คือ เช่นท่านผู้ชมทำ story แก๊งอยู่แล้วอยู่ดีท่านผู้ชมหลุดก็ถือว่ามีความผิดนะ ใช่ ถือว่ามีความผิดหรือท่านผู้ชมขนยาอยู่แล้วขึ้นสถานะการโดนจับ แต่ท่านผู้ชมทำการออกเซิร์ฟ โดยที่ไม่เออการโดนจับจับกุมหายหรือ นั่นแหละประมาณนั่นแหละก็ถือว่ามีความผิดนะท่านผู้ชมนะ ใช่แล้วถือว่ามีความผิด ก็เรียกข้ามข้อต่อไปเลย เนี่ยพี่หาคำตอบตรงนี้เยอะมากนะ เวลาเคอร์ฟิวของประเทศมหาชนคือเวลาใด ให้ท่านผู้ชมเลื่อนมาตรงนี้นะ นี่ท่านผู้ชมเวลาเที่ยงคืนถึงสิบโมงเช้านะ เป็นเวลาเคอร์ฟิวที่ห้ามมี story หรือการพูดบัฟบริเวณ safe zone หน้าโรงพยาบาลสถานีตำรวจและจุดทำการ เอ้ยจุดทำงานทุกจุด คือการพูดบัฟคืออะไร พูดบัฟคือการพูดแบบประมาณแบบเฮ้ยก็มาเลยครับอะไรประมาณนี้ไม่กลัวหรอกอะไรก็ใส่กันยับอะไรประมาณนี้ก็ถือว่ามีความผิดนะท่านผู้ชมนะ ฉะนั้น ก็อย่าก๊อปมากนะ ให้ ก๊อปก๊อปแต่ว่าก็คือแบบเอาอันนี้สลับไปข้างหน้า อันนี้ไว้ข้างหลังอะไรประมาณนี้นะท่านผู้ชม นะ ก็กด toxic toxic คืออะไร toxic ที่ผมตอบไปก็จะมาแบบ เออห้ามด่าพ่อแม่ ห้าม เออห้ามด่าชื่อพ่อแม่ ห้ามด่า หยาบคาย ห้ามด่ารัวๆอะไรประมาณนี้ ก็ประมาณนี้เลย หากทำการผิด เอ้ยทุย หากทำความผิด หรือ หากทำความผิดหรืออยู่ในเวรกลุ่มเสี่ยง ตำรวจสามารถ ค้นตัวยึดติดตามได้ถึงรวมอาวุธหากขับรถมา ตำรวจสามารถค้นได้ ถ้าเข้าใจพิมพ์รับทราบ ท่านผู้ชมก็รับทราบไปเลยนะ เพราะว่าประมาณแบบ คุณสงสัยอยู่ที่จุด อย่างเช่นเออคุณอยู่ใกล้จุดจกปูนอ่าประมาณนี้แล้ว คือท่านผู้ชมไม่ได้ทำผิดอะไร ตำรวจเรียกตรวจก็ ก็จอดรถซะนะ เพราะว่า อาจจะทำให้มันบานปลายขึ้นได้ท่านผู้ชมขับหนีนะ ขับหนีก็ถือว่ามีความผิดอ่ะ ถือว่า <laughs> นอนตารางได้เลยนะ ท่านผู้ชมตอบไปว่ารับทราบนะ รับทราบ ถ้าใครอ่านรู้รู้เข้าใจนะ รับทราบไป หากกำลังทำ story ก็คือการนั่นแหละการทำเรื่องราวรวมถึงการจับกุมเนี่ยที่ผมบอกว่า ห้ามบอกเกมนะ ที่ผมบอกตอนที่บอกตอนนั้นนะห้ามทำ story คือรวมถึงการจับกุมต่อยตีบัฟหรืออยู่ ห้ามหนีลงน้ำห้ามเข้าบ้าน ห้าม ห้ามเข้า กาลาดอ๋อกาลาดคือ safe zone นะ ห้ามเข้า safe zone ห้ามเข้าตัว ไอตัวไอคืออะไรวะ อ๋อ ตรงนี้นะ ต่างๆจะถือว่าผิด ผิดกฎ คิว จี นี้บทบาท ถ้า ก็กดเข้าใจนะ รับทราบ ผมก็ไม่ได้วิ่งเข้า safe zone อยู่แล้ว เพราะผมยังไม่รู้ว่า safe zone อยู่ไหน กดว่ารับทราบนะชมนะ ก็นิยามคำว่า roleplay ความหมายคืออะไร roleplay ก็คืออะไร ท่านผู้ชมก็ ตอบไปตามที่ท่านผู้ชมเข้าใจแล้วกันนะ เออ roleplay คืออะไรล่ะ ก็พิมพ์ไปนะ ว่า roleplay คืออะไรก็ตอบต่อไป ก็ประมาณนี้เลยนะท่านผู้ชมนะ เออ ก็พี่จะมาบอกแค่นี้นะ ใช่แล้ว ประมาณนี้เลย ก็สำหรับคนที่จะตรวจสอบใช่ไหมให้มาคำว่า เช็คสถานะสอบสอบ เอ้ย ตรวจสอบนะ ก็สามารถมาเช็คได้ที่นี่นะ ท่านผู้ชมนะ ก็มาเช็คที่ แล้วก็ทำการเอา ไอ พี ตัวเองอะไรวางไว้ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะท่านผู้ชมนะ นี่ไงท่านผู้ชมประมาณนี้นะท่านผู้ชม เออ ก็รอแอดมินมาตอบนะ มาถ้ามันขึ้นสถานะสอบผ่านก็จะขึ้นประมาณนี้นะผู้ชมสอบผ่านนะถ้าขึ้น สอบไม่ผ่านก็ นั่นแหละก็สอบใหม่นะท่านผู้ชมนะ โอเคก็สำหรับคนที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะ เอ่อทางเกมทิทุยทางเกมเซทีวีก็ขอลาไปก่อนละกันนะ อ่ะพี่ก็จะไปแล้วละกัน แล้วก็แล้วเรามาดูกันว่าคลิปหน้าจะเป็นคลิปอะไรนะ ก็ กดกระดิ่งแล้วก็กดติดตามไว้จะได้รู้ว่าผมลงคลิปในเวลาไหนนะ และทางเราก็มี Discord นะผู้ชมนะ ก็ Discord ก็สามารถกดใต้ล่างคลิปนี้ได้เลย โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าไปละ บาย
Hold me close till I get up. Time is barely on our side. I don't wanna waste what's left.